ป้านก เดินมาตรงที่เห็ดดำมันเคยขึ้นจ้ะ นี่ป้านกเจอ นะพี่น้องเห็ดดำจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นะจ้ะ มันจะขึ้นเป็นกอเป็นกอ แต่ว่ามันกอไม่ค่อยใหญ่จ้ะนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้ไหมนะ เดี๋ยว นี่จ้ะ
Här också gamla och sen finns det tråd.
ขยับมาตรงนี้อีกจ้ะนะ มันเคยขึ้นแถวนี้ป้านกเคยเก็บได้ นะ พี่น้อง ดอกมัน แซ่บจ้ะเห็ดนี่ ไม่ค่อยเจอมันบ่อยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยอันนี้เละแล้ว เอาได้แค่นี้จ้ะ ป้านกเดินมาตรงนี้เนาะมันเคยขึ้นจ้ะเห็ดดำน่ะแต่ว่ามันเชิงบานแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ก่อเป็นก่อจ้ะ นี่มีตรงนั้นที่ยังไม่บานเนาะแต่ว่าเดี๋ยวป้านกจะเก็บ บานได้ป้านกก็จะเก็บจ้ะ นี่ โอ้โห เยอะเลยจ้ะ น่ะ งาม แซ่บพร้อมจ้ะเห็ดเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว รอยแบบไม่มีใครรู้มันกินได้นะป้านกว่า <laughs> เขาเหลือไว้เนาะ เนี่ย น่ะจ้ะมันก่อเป็นก่อ ข้างๆป้านกเนี่ยบานเพอเวอร์หมดแล้ว แต่ว่าป้านกก็จะเอาคือเก่า นี่ โอ้ย เดี๋ยว เสียงกรอบ เสียงกรอบกรอบจ้ะ น่ะ นี่ โอ้ย เฮ้ยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อนเลยจ้ะเด้อน่ะ บานหมดแล้วจ้ะ ป้านกเอากระตาหน่อยมาวันนี้ เพราะว่า ว่าจะไปดูเห็ด แต่ดำ เนี่ยอันนี้บานจนจ้ะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่พี่น้องน่ะ เป็นกอแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีก ตรงหลายกอจ้ะ เดี๋ยว หูย น่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกขอบนี่ โอ้โห มันจะขึ้นเป็นแบบ เป็นหมู่เป็นหมู่เด้อจ้ะเด้อเห็ดเนี่ย นะ มากจ้ะ มันต้องฝนชุกๆแล้วมันถึงจะขึ้นเห็ดอันนี้ อุ้ย นี่รอยเห็ดผึ่งจ้ะเนี่ย นี่อีกพี่น้องนี่นี่นี่ เนี่ยเอาให้หมด นั่น ขยับมาตรงนี้อีกนี่ โอ้ย เห็ด อาจ้ะ อันนี้บานเพอแล้ว โอ้ยตัวมัน โอ้ย ดอกนี่ใหญ่ๆจ้ะ นะ ว่าเอาดีไหม มันทรงไม่ค่อยงามแล้วจ้ะ นะ เดี๋ยว เอานี่จ้ะ นี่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  เราต้องขุดก่อน นี่ รอย ดินรอยเอหมูมันดุดจ้ะ นะพี่น้อง จั่วขึ้นมาแบบอือหือ น่ากินมากเลยจ้ะดอกมันอะ นี่ เป็นหมูเป็นหมูเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะ นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ยนั่น เป็นกอน่ะเนี่ยพี่น้อง เฮ้ย งามจ้ะ ตั้งหลายกอตรงนี้ ที่ป้านกเก็บได้เนาะ อุ้ยเต็มกระตาป้านกเนี่ยเลย นี่อีก รอยมันเป็นแบบขยกขยุยนะ พี่น้อง โอ้โห น่าจะ เอาไม่ได้เนี่ย อุ้ยเดี๋ยว นี่ เอาจ้ะ เอาให้หมด อันนี้บะแมนด้วยจ้ะจะเฮ็ดอะไรอันนี้ นี่จ้ะป้านกได้เฮ็ดดำ อีกชนิดอีกชนิดหนึ่งเนาะมา มันขามันอวบเลยจ้ะป้านกจะมาตัดขายดู รอยตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ เนี่ยป้านกได้มา เห็นว่ามัน มันกรอบดีจ้ะ เดี๋ยว พี่น้องงามงามเฮ็ด แล้วก็ แบบว่า สดสดนะจ๊ะ เดี๋ยว ป้านกก็ น่ะกอใหญ่เอ้ยดอกใหญ่ แซ่บจากเห็ดเนี่ยแกงอร่อย เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่แซ่บ สำหรับป้านกนะ เห็ดแล้วก็เห็ดอันนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยมีให้เก็บบ่อยอันเนี้ย นานๆจะเจอมันทีนึง แต่ถ้ามันขึ้นนะมันจะขึ้นแบบเป็นหมู่ใหญ่ แต่นี่หมู่มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ที่ป้านกได้เนี่ย เห็ดอันนี้แล้วก็เห็ด เห็ดปวกฝรั่งนะนั่นก็อร่อย แล้วก็เห็ดผึ่ง ที่ป้านกว่าอร่อยนะ แต่เห็ดอย่างอื่นนะมันก็พอกินได้แต่ว่า จะว่ามันแซ่บแซ่บมันก็ไม่ไม่เท่าไร มันจะตัดออกให้หมด งามงามจ้ะ อุ้ย น่ะพี่น้องดูเถอะมันอวบ อวบอวบจ้ะ กรอบ นะ ตอนแรกว่าจะตัด ให้หมดก็เลยอุ้ยเดี๋ยว ไม่มีใครจับกล้องให้อ้วนเดินมาเอาของก็รถ มาก ได้เต็มถุงอะนกอะ ต้องตัดมัน แบบนี้ออกเพราะว่า เนี่ย ลำ ไม่นั้นมันจะ ไปล้างออกก็ไม่ออกจ้ะ รอยแบบ มอสตรงที่มันมอสมัน โดนอะ ถ้ามันเป็นดินมันล้างออกอยู่ โอ้ยอันนี้แมว เละหมดพี่น้อง แบบมัน นั่นกันโพด มีกอใหญ่ อุ้ย ตัดออกเลยเนาะน่ะ เถาะพี่น้องนักนักดอกมันน่ะ เฮ้ ยัด ให้มันเต็มถุง น่ะ นี่นะพี่น้องเป็นกอแบบนี้เนาะ มัน โอ้ยของเน่าก็เน่า หนอนมันก็กินคือกัน เหมือนเห็ดไอเนี่ย เห็ดอะไรฮะ ที่มันขายตามห้างนะจ๊ะ อุ้ยเน่าละ แบบนี้ก็น้องแมว นี่ตรงนี้ จ้ะ นี่ ได้เต็มเกือบเต็มถุง แล้วก็ล่างจ้ะ แล้วก็ล่างแล้วก็จะใส่ช่องฟิตไว้เหมือนกัน